ยืนพื้นไหมเหมือนเดิมครับคือหุ้นเนี่ยต้องมีแนวโน้มของผลประกอบการที่ดีนะครับในการที่ตลาดเช็คลงมาในขาเนี่ยถ้าโมเมนตัมดีเนี่ยผมว่าท้ายสุดจังหวะที่ทุกอย่างมันมีจังหวะปลดล็อกมากๆหรือว่ามีจังหวะในการเด้งเนี่ยหน้าหุ้นพวกนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่เด้งได้ดีกว่านะครับก็
ครับ อืม
วางไว้ตัวแรกนะครับที่กลุ่มของตัวการส่งออกช็อตหนึ่งเพราะว่าตอนนี้โมเมนตัมของตัวค่าเงินบาทเนี่ยก็ยังเป็นเทรนด์ของตอบโจทย์คืออ่อนค่านะครับก็เลือกโมเมนตัมที่ได้อานิสงส์เชิงบวกจากค่าเงินบาทอ่อนด้วยแล้วก็สัญญาณของตัวกำไรที่โมเมนตัมยังค่อนข้างดีนะครับหนึ่งตัวก็คือGFPT ครับที่เลือกมาวันนี้นะครับสัญญาณหลักๆกำไรสั้นเลยนะครับคือ
อืม
quarter 1เนี่ยเรา forecast ไว้ที่240ล้านบาทนะครับ
ครับ
จากปีที่แล้วเนี่ย quarter 1ที่60ล้านบาทแสดงว่า รอบนี้จะเป็นภาพของการปรับขึ้นเนี่ย4เท่าตัวนะครับจากฐานที่ค่อนข้างต่ำในปีแล้วว่าสัญญาณของการที่ค่อยๆดึงกำลังผลิตจากสัญญาณของการไฟไหม้เนี่ยในช่วง2ปีก่อนเนี่ยจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ปีนี้เริ่มเห็นกำลังผลิตทุกอย่างเนี่ยกลับมาเป็นภาวะปกติก็จะ
อืม ครับ
turn around ได้ในปีนี้นะครับเราดูในเชิงของตัว ยอดขายดีขึ้นนะครับขณะที่ margin ก็พยายามที่จะรักษาเลี้ยงได้นะครับ keyword หลักๆเนี่ยตอนนี้ยังเห็นสัญญาณของตัวราคาไก่ราคาโครงไก่เนี่ยที่ยังอยู่ในเลเวลที่สูงอยู่นะครับขณะที่ต้นทุนคนจะกลัวมากว่า ข้าวโพดสูงตัวกากถั่วเหลืองสูงนะครับแน่นอนคือ key พวกเนี้ยยังเป็น key หนึ่งที่เบนอยู่นะเป็นขาลบแต่ท้ายสุดเนี่ยผมยังเชื่อว่าทิศทางของราคาขายแล้วก็ยอดขายที่มันดีเนี่ยยังเป็นจุดหนึ่งที่สามารถทำให้กำไรของเขาเติบโตได้แล้วก็ถ้าดูเนี่ยล่าสุดจะเห็นว่าภาครัฐเนี่ยอย่างคุณจุรินทร์เนี่ยพยายามที่จะปล่อย policy เช่นการนำเข้าตัวข้าวโพดมากขึ้นการลดภาษีของตัวข้าวโพดเนี่ยทำให้ผมเชื่อว่าในช่วงถัดไปเนี่ยแนวโน้มของตัวราคาในประเทศเนี่ยน่าจะเป็นภาพของการถอยลดลงได้ในเชิงของตัวต้นทุนนะครับก็เป็นอีกทีหนึ่งที่ดูน่าสนใจสำหรับตัว GFPT นะครับในตัวแรกที่วางไว้นะครับ
ครับ ปิด เมื่อวาน14 บาท target วางยังไงครับ
target ของเราเนี่ยจริงๆภาพของปัจจัยพื้นฐานนะครับเราประเมินไปที่ 16.30 บาทนะครับก็ยังมี
อืม
room สักประมาณ2บาทกว่าในโซนนี้นะครับขณะที่แนวรับสั้นๆผมว่าเทรนด์ของเขาก็ยังแข็งแกร่งนะครับในภาวะตลาดที่ปรับฐานของเขายังยืนได้ค่อนข้างสวยผมว่าแนวรับถ้าเกิดแน่นๆเนี่ยในโซนประมาณ 13.50 บาทนะครับแล้วก็กรอบสั้นๆเนี่ยมีโอกาสในการที่จะทะลุขึ้นไปเนี่ยถ้าปลดล็อก14ขึ้นไปได้เนี่ยก็แนวต้านเดิมที่เคยทำไว้ 14.7 นะครับอันนั้นคือแนวต้านหลักในรอบนี้นะครับ
ครับ ครับตัวแรก
สำหรับตัว GFPT
GFPT ตัวที่2เชิญเลยครับ
ตัวที่2เนี่ยวางฉีกมาหน่อยนึงนะครับก็ ดูกับโมเมนตัมของตัว earnings ที่ปีนี้ผมเชื่อว่าลุ้นการ turn around นะครับก็คือตัวของ Major นะครับ สัญญาณ Major เนี่ยแนวโน้มของไตรมาส1เนี่ยจะเป็นภาพของการพลิกกลับมาบวกเล็กๆนะครับ จะ
นี่ยังไม่ประกาศงบไตรมาสหนึ่งใช่ไหมฮะ
ยังครับใช่ครับ
อ๋อ
จะภาพของไตรมาส1คาดว่าจะเป็นภาพของการบวกขึ้นมาเล็กๆนะครับแล้วก็เร่งตัวขึ้นได้ต่อเนี่ยในช่วงของไตรมาส2นะครับอย่างแข็งแกร่งจากโมเมนตัมของตัวหน้าหนังเนี่ยที่ปีนี้ทั้งฝั่งของตัวหนังฝั่งฮอลลีวูดหนังไทยเนี่ยจะเข้ามาค่อนข้างเยอะขึ้นมากนะครับอย่างใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่า จะมีพวกหนังแบบอย่างเช่น Doctor Strange อย่างเงี้ยถ้าคนเป็นแฟนในกลุ่มนี้อยู่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าก็พยายามที่จะติดตามอยู่แล้วนะครับเชื่อว่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ ได้รายได้ที่ค่อนข้างดีมากนะครับขณะที่ในเชิงของตัวการแก้ปัญหาโควิดในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย2ปีที่โดนเนี่ยเขาก็ lean ในเรื่องของตัวค่าใช้จ่าย cost ต่างๆเนี่ยไปค่อนข้างเยอะขณะที่ภาพรวมตอนนี้ผมเชื่อว่ามันจะค่อยๆดึงกลับในเชิงของตัวกำไรหลักและในเรื่องของตัวหนังนะครับขณะที่ภาพรวมของตัวกำไรเสริมเนี่ย พวกตัวที่มันมี margin สูงๆเช่นป๊อปคอร์นอะไรต่างๆเนี่ยยอดขายผมเชื่อว่าจะเร่งตัวขึ้นเพราะว่าเขาขยายช่องทางล่าสุดนี้ก็จะมีการส่ง Delivery นะครับหรือว่าการเปิดบูธเนี่ยที่อยู่ในชั้นซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นล่างไม่ต้องเดินขึ้นไปถึงโรงหนังแล้วนะครับพวกนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่ on top ในเรื่องของ revenue นะครับท้ายสุดเนี่ยคือเรื่องของตัว รายได้ที่หายไปคือ SF เนี่ยที่ขายให้ CPN ไปแล้วนะครับในปีที่แล้วเนี่ยก็ปีนี้ก็จะมีการนำเม็ดเงินเนี่ยไปลงทุนต่อนะครับเช่นในข่าวของการทำหนังเพื่อป้อนฝั่งของตัว Netflix หรือว่าจับมือกับฝั่งตัว Workpoint เถ้าแก่น้อยพวกนี้ผมเชื่อว่าจะเกิด synergy ในช่วงถัดไปเดี๋ยวนี้
อืม
ราคาหุ้นเชื่อว่าคนคาดหวังน้อยในเรื่องของการดูหนังในนี้มันยังกองอยู่ในโซนล่างแต่เชื่อว่าทุกอย่างมัน bottom out แล้วนะครับค่อยๆฟอร์มตัวกลับขึ้นมาแล้วถ้าดูในเชิงของตัวเทคนิคเนี่ยตอนนี้เมเจอร์เนี่ยดูเป็นภาพใหญ่นิดนึงเนี่ย เบรกตัวกรอบ downtrend line ภาพใหญ่มากๆเรียบร้อยแล้วนะครับในขานี้ผมก็เชื่อว่า
ครับ อืม
จังหวะนี้จะเป็นภาพของการเริ่มสตาร์ทตามเทรนด์ของตัวมา earning momentum ของตัวเมเจอร์ปีนี้เราเชื่อว่ากำไรหลักของเขาเนี่ยจะกลับมา turn นะครับคือพลิกมากำไร600กว่าล้านจากปีแล้วเนี่ยที่กำไรหลักเนี่ยเป็นภาพของการขาดทุนที่800ล้านครับ
ครับ target ระยะสั้นเท่าไหร่ครับปิดเมื่อวาน21บาท 20 สตางค์
ระยะสั้นมองไปที่โซนประมาณ22นะครับคือตัวนี้ง่ายๆเล่นทีละบาทนะครับ
อืม
ก็ต้านแรกไว้ที่22ต้านที่2ไว้ที่โซนประมาณ23เศษๆนะครับ
อืม
แล้วก็ภาพรวมของภาพระยะกลางเนี่ยเราวางไว้ที่ราคาเป้าหมายเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ยที่ 25.5 นะครับ
ครับตัวที่2เมเจอร์ตัวที่3ครับวันนี้มีกี่ตัวครับคุณนิติครับ
ตัวที่3ผมวางไว้เป็นภาพของการลงทุนระยะกลางนิดนึงแล้วกันคือตัวใหญ่นะครับคือตัวของ CPALL ครับ สัญญาณของ CPALL เนี่ยโมเมนตัมของกำไรยังไม่ได้ออกเหมือนกันเพียงแต่ว่า โมเมนตัมของตัวไตรมาสหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าค่อนข้างดีนะครับ
อืม
สัญญาณของ same store sales เนี่ย growth เนี่ยจะกลับมาเนี่ย growth ได้ประมาณ 10% นะครับ year on year ก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ปีแล้วก็คล้ายๆกันโมเมนตัมของภาคการบริโภคของบ้านเราเหนื่อยแล้วก็
ครับ
CPALL เนี่ยมีจังหวะในการปรับในเรื่องของการควบรวมกิจการอะไรต่างๆนะครับในนี้ด้วยภาพของปีนี้ผมเชื่อว่า CPALL จะเริ่มกลับมาอยู่ในเลเวลของกำไรเนี่ยที่ค่อนข้างดีละเคลียร์โครงสร้างต่างๆแล้วก็เคลียร์ในเรื่องของการกู้อะไรต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็เชื่อว่าค่อยๆฟอร์มตัวรักษาฐานแล้วก็มีโอกาสในการ break out ในช่วงถัดไปนะครับสำหรับตัวเซเว่นนะครับตัว CPALL นะครับวันนี้ก็ผมว่ากรอบโซนสักประมาณ 65เนี่ยตั้งรับได้นะครับถ้าเห็นจังหวะในการย่อจากโซนนั้นนะครับแล้วก็ภาพระยะกลางยาวเนี่ยปัจจัยพื้นฐานระวังไว้ที่79 บาทนะครับ
ครับครับ ชัดเจนครับชัดเจนครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์วันนี้คือใครรับความเสี่ยงได้ให้เข้าแต่ใครรับความเสี่ยงไม่ได้รอสัปดาห์หน้าถูกต้องไหมฮะ
ครับแบ่งไม้แล้วกันนะครับคืออาจจะไม่ต้องเข้าแบบ
แบ่งไม้
เต็มที่มากเพียงแต่ว่า1630ผมว่า อาจจะมีลุ้นเด้งอ่ะนะครับ
ครับชัดเจนครับขอบคุณมากครับสัปดาห์นี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ